อะไรยะ อันนี้นักเรียนกำลังจะมาเรียนสูตร
ไม่ผล
อ่ะ
ผสม เกลือ
นี่นะ
ต้องมีตัวจับผม
สวัสดีอย่าดองหน่อยนะ
มันมันจะตัดมันจะทำให้ตัดความขม
อืม
น้อยนะ ไม่ต้องชั่ง
ไม่ใช่มาก ต้องจำจนละเอียด
ก็ ก็ละเอียดมันก็จะดูสวยหน่อย ถ้ามันหยาบแล้วก็เวลาจืดมันจะดูขยะ มันดูไม่ไม่สวย มันน้อยมันน้อย ประมาณทัก
น้ำผึ้งนี่จะเป็นตัวประสานให้สมุนไพรเกาะกันใช่ไหมครับ
ครับแล้วมันทำให้ ลดความขมได้
ซึ่งมันก็มาผสมเกสร
มีตะปูด้วยนะใช่บอกระวังนะ
ร้อยแปด
พี่เราหยิบน้อยหน่อยดิ
จะเค็มหรอ
ไม่หรอก
เพราะนี่มันเยอะครับเนี่ยคุณปู่ย่าตายายก็สอนมาบอกให้งั้นนะ
กินมีไหมก็งั้นเลยต้องกินเป็น
เราจำ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวค่อย
นี่ไงหนังหัวเราสักหน่อยวะ
เป็นลูกกร ลูกกรลูกกรโตหน่อย เป็นตอนข้าวเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ขอนอนหนึ่งเม็ด อืม ดีครับ ขมกลมกล่อม ลองได้เลยครับ มันผิดธรรมดาเลยครับ ปังครับ
ลุงจงนั่นแหละกินประจำ
ลุงจงกินประจำเลยไหม
จงกิน
กินดีเปลี่ยนเรื่อย
เปลี่ยนเรื่อย
ปึงปังไม่ลุงกินแล้ว
คือเธอก็
เดี๋ยวโทษนะ
ขึ้นมาหน่อยไม่หล่นนักเออโอเคแค่นี้เลย
อันนี้ก็ เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ว่าเขาไม่ได้กินมันก็ไม่เท่าไหร่ พอกินแล้วมันก็เป็นอย่างที่คุยแต่มันจะเป็นหน้าเรื่องหน้าไป
ตรงนั้นมีใครลองไหม
ก็คือส่วนประกอบที่ทาง ทีมงานได้ลงไปดูนะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมดสี่อย่างนะครับก็คือมีหนึ่งบอระเพ็ดสองมีมะขามเปียกสามมีน้ำผึ้งสี่แล้วก็มีเกลือนะครับซึ่งสมุนไพรทั้งสี่ชนิดนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ว่าจะต้องรับประทานไม่มากเกินนะครับสำคัญเลยยาทุกอย่างเนี่ยถ้าเรากินมากเกินหรือ กินผิดขนาดต่างๆและขนาดเนี่ยก็จะทำให้มีผลต่อร่างกายนะครับโดยคำแนะนำเนี่ยก็ไม่ควรกินเกินห้าเม็ดต่อวันนะครับหรือห้าลูกกรเขาเขาเขาปั้นเป็นลูกกรนะครับก็ไม่ควรเกินห้าเม็ดต่อวันเพราะถ้าเกินไปเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของอ่าตัว บอระเพ็ดเนี่ยมันจะมีผลต่อไตจริงๆยาสมุนไพรเกือบทุกตัวเนี่ยหรือยาแผนปัจจุบันเนี่ยเวลาขับถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านทางไตไม่ไตก็ทางตับถ้าเรากินมากเกินก็จะทำให้ไตวายได้นะครับอันนี้ก็คือ
คือคือยังงงอยู่ว่ามันยังไม่นักข่าว
หนึ่งเดือน
โอเค
เราว่ากันความดัน
ปกติ